สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกท่านนะครับวันนี้มาเจอกับครูเบิร์ตในรายวิชาดนตรีอีกเช่นเดิม นะครับหลังจากอาทิตย์ที่แล้วเราหยุด วันนักขัตฤกษ์นะครับวันนี้เรามาเจอกันก่อนที่ นะครับหน้านี้นะครับครูก็ให้ทำแบบทดสอบไปแล้ว เกี่ยวกับเนื้อหาที่เราเรียนมานะครับส่วนเนื้อหาวันนี้ที่เราจะเรียนกันนะครับเป็นเรื่องของเครื่องหมายโยงเสียง T I E หรือว่า tie นะครับ tie นะครับมันคืออะไรนะครับ tie หรือเครื่องหมายโยงเสียงนะครับมันก็คือเมื่อใช้เครื่องหมายโยงเสียง นะครับโยงโน้ตสองตัวเข้าด้วยกันจะทำให้ค่าของตัวโน้ตนะเพิ่มขึ้นเท่ากับสองตัวรวมกันนะครับพูดง่ายๆก็คือตัวโยงเสียง เปรียบเสมือนเครื่องหมายบวกนะครับสองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้านะครับก็คือการรวมค่าของตัวโน้ตนะครับให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ความจำเป็นที่ต้องใช้ตัวโยงเสียงนะครับ มันจะนิยมใช้เวลาโน้ตข้ามห้องนะครับหรืออยู่ในห้องระหว่างห้องนะครับส่วนตัวอย่างของการโยงเสียงจะเป็นเช่นไรนั้นนะครับให้นักเรียนนะครับรับชมเนื้อหาต่อไปนี้เชิญครับ
อ่าเรามาดูตัวอย่างกันก่อน ลองดูในภาพตัวโน้ตนี้นะครับ ที่ผมวงไว้เนี่ยให้สังเกตที่สัญลักษณ์นะครับมันจะเป็นเส้นโยง จากโน้ตตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับ นี่ อ่าสงสัยกันหรือเปล่าครับมันเป็นเครื่องหมายอะไรมันใช้งานยังไง โอเคครับไม่รอช้าไปเลย อ่า เครื่องหมายที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ อันนี้ คือเครื่องหมายทายหรือเครื่องหมายโยงเสียง ส่วนใหญ่นะครับเราจะเรียกกันสั้นๆเลยนะครับเราก็จะเรียกว่าเครื่องหมายทาย เครื่องหมายโยงเสียงนี้ไม่ไม่ค่อยนิยมสักเท่าไหร่ ทีนี้เรามาดูว่ามันจะใช้งานยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะ ให้โน้ตมาก่อนเป็นโน้ตตัวกลม โน้ตตัวขาวโน้ตตัวดำ อัตราจังหวะก็ตามนี้ครับโน้ตตัวกลมสี่จังหวะตัวขาวสองจังหวะตัวดำหนึ่งจังหวะนะครับ และทีนี้มาดูตัวอย่างถัดมา ลองสังเกตในภาพนะครับอันนี้เราจะเห็นเป็นโน้ตตัวดำสองตัวแล้วก็ มีเครื่องหมายทายโยงเข้าหากันนะครับ โน้ตตัวดำสองตัวเนี่ย เมื่อมีเครื่องหมายทายโยงเข้าหากันแล้วเนี่ยก็จะเท่ากับ โน้ตตัวขาว เออ งงไหมครับ ทำไมกลายเป็นโน้ตตัวขาว โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูอัตราจังหวะกัน แล้วก็มาดูว่าเครื่องหมายทายเนี่ยมันใช้งานไงเนาะ นี่เห็นไหมครับ โน้ตตัวดำเนี่ยก็คือเป็นโน้ตที่มีค่าอัตราจังหวะตัวละหนึ่งจังหวะนะครับ มีโน้ตตัวดำสองตัว ก็เท่ากับตัวละหนึ่งจังหวะสองตัว และมีเครื่องหมายทายเชื่อมเข้าหากันนะครับ เครื่องหมายทายเนี่ยก็เปรียบเสมือนเครื่องหมายบวกเนาะหนึ่งบวกหนึ่งก็เท่ากับสองอ่า เห็นไหมครับ แล้วโน้ตที่มีค่าอัตราจังหวะสองจังหวะก็คือโน้ตตัวขาวนั่นเอง เราก็เลยเห็นผลลัพธ์ว่าโน้ตตัวดำสองตัวเนี่ย เมื่อมีเครื่องหมายทายโยงเข้าหากัน ก็จะเท่ากับโน้ตตัวขาว นี่เป็นไงครับ พอเข้าใจไหมครับ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นโน้ตตัวขาวสองตัวเนาะ มีเครื่องหมายทายโยงเข้าหากัน ก็จะเท่ากับโน้ตตัวกลม ทีนี้เรามาดูอัตราจังหวะกัน โน้ตตัวขาวก็เป็นโน้ตที่มีอัตราจังหวะตัวละสองจังหวะนะครับ โน้ตตัวขาวสองตัว มีเครื่องหมายทายโยงเข้าหากันก็คือโน้ตตัวขาวสองตัวบวกกันนะครับสองบวกสองก็เท่ากับสี่ โน้ตที่มีอัตราจังหวะสี่จังหวะก็คือโน้ตตัวกลม ก็จะเท่ากับโน้ตตัวกลมสี่จังหวะ งงไหมครับ อ่า เดี๋ยวหลังจากนี้ เราก็ให้แปลความหมายไปเลยนะครับว่าเครื่องหมายทายเนี่ยก็คือเครื่องหมายบวก เครื่องหมายบวกนั่นเอง โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ลองทำแบบฝึกหัดดูนะครับ ผมจะให้อันนี้เป็นคำตอบนะครับ โน้ตตัวกลมคือข้อ A ตัวขาวข้อ B โน้ตตัวดำข้อ C เดี๋ยวเราจะใช้คำตอบเหล่านี้ไปตอบกันในโจทย์ที่ผมจะโชว์ให้ดูนะครับ ข้อที่หนึ่ง โน้ตตัวขาวสองตัวเชื่อมด้วยเครื่องหมายทาย ข้อที่สอง โน้ตตัวดำสองตัวเชื่อมกันด้วยเครื่องหมายทาย ข้อที่สามโน้ตตัวขาวหนึ่งตัว และโน้ตตัวดำสองตัวเชื่อมกันด้วยเครื่องหมายทาย ทั้งหมดมีสามข้อนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ เนื้อหาจบลงไปแล้วนะครับส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวครูจะให้ดูตัวอย่างนะการใช้เครื่องหมายโยงเสียงนะครับผมเดี๋ยวไปดูตัวอย่างเลยครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาเกี่ยวกับเครื่องหมายโยงเสียงหรือชายนะครับ พูดง่ายๆนะครับ สรุปของเนื้อหาในวันนี้นะครับ การโยงเสียงเป็นเส้นโค้งเปรียบเสมือนเครื่องหมายบวกนะครับจำไว้ให้ดีเปรียบเสมือนเครื่องหมายบวกก็คือ ใช้กับตัวโน้ตที่มีระดับเสียงเดียวกันเท่านั้นใช้ได้สองกรณีคือใช้โยงเสียง ตัวโน้ตภายในห้องเดียวกัน หรือโยงเสียงต่างห้องก็ได้นะครับ มีความหมายคล้ายเครื่องหมายบวกนะครับ ส่วนตัวหยุดไม่ต้องใช้เครื่องหมายโยงเสียงนะครับอ้าวนักเรียนนะครับ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่ครูจะให้ต่อไปนี้นะครับ ให้นักเรียนตอบเป็นช้อยนะครับแบบฝึกหัด มันจะเป็นตัวโน้ตนะครับโยงใส่ตัวโน้ตแล้วก็ให้นักเรียนตอบเป็นค่าของ A B C นะครับ ใส่ นะคำตอบแล้วก็แคปหน้าจอใส่คำตอบอะไรส่งมาก็ได้ หรือเขียนลงบนกระดาษ เอ สี่ ส่งมาก็ได้นะครับ แล้วครูจะเช็คคะแนน นะครับให้นักเรียน นะครับสำหรับคาบนี้ นะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับครูจะพยายามไม่เพิ่มภาระหรือไม่ให้นักเรียนหนัก นะในเรื่องของการเรียน นะเพื่อนักเรียนได้ผ่อนคลายหรือมีเวลาทำอย่างอื่น แล้วก็เรียนวิชาอื่นบ้างนะครับ ยังไงก็ตั้งใจเรียนนะครับ เดี๋ยวสถานการณ์ปกติ เดี๋ยวเจอกันครับนักเรียน ส่วนคาบนี้ สวัสดีครับ
I believe I can fly.